สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องผมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่อยู่ต่างแดนนะครับ อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ และเพื่อนๆที่อยู่สปปลาวนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้อยู่ที่ บ้านผมนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ผม บรรยากาศครึ้มๆอบอ้าวนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็กราบประทานอภัยนะครับ พี่น้อง ผมจะพาพี่น้องไปพบสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ มาดูมาเจอด้วยกันนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ก่อนกินก่อนใช้นะครับ ก่อนกินก่อนใช้ต้องถามผู้รู้ก่อนนะครับ นี่ได้มาจากตำราที่เก่าแก่มากนะครับ สมุนไพรชนิดนี้แล้วก็ มีคนที่ เดินทางไปจังหวัดโคราชเขาเห็นเมล็ดอยู่ที่ข้างถนนนะครับ เขาก็เลยเก็บมาผมเลยเอามาปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ ผมจะอธิบายให้พี่น้องนะครับ อย่างละเอียดนะครับ อย่างละเอียดและให้เข้าใจง่ายๆและทำกันได้ทุกคนนะครับ สมุนไพรชนิดนี้สำหรับท่านชายโดยเฉพาะนะครับ ผมจะยกมาแค่ข้อเดียวนะครับ ที่จริงมีหลายข้อมากนะครับ สิบสี่ สิบห้า ข้อนะครับ นี่ที่ผมอยู่นี่ บางคนเห็นใบแล้วรู้เลยนะครับ นี่ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ไม่ใช่ต้นมันสำปะหลังนะครับ ผมพี่น้อง ผมได้เอามาปลูกไว้นะครับ เผื่อ มีหลายคนนะครับที่เป็นนะครับไอ้เป็นโรคอันนี้นะครับ มีหลายคนบางคนก็ไม่กล้าเปิดเผยนะครับ โรคอะไรครับพี่น้องผมจะบอกให้รู้นะครับ โรคไส้เลื่อนนะครับ ฟังดีๆนะครับ ใครที่เป็นเกี่ยวกับไส้เลื่อนโดยตรงเลยนะครับ ข้อเดียวผมจะยกมานะครับ พี่น้อง บ้านผู้ใดเฮือนผู้ใดที่เป็นไส้เลื่อนนะครับ เป็นไส้เลื่อนนะครับ มันเลื่อนลงมาอยู่ลูกอัณฑะนะครับ เป็นมันไข่มันบวมนะครับ เบิ่งเลยนะครับ นี่แหละครับบ่แม่นต้นยอดมันสำปะหลังเด้อ นี่คือต้นสำโรงนะครับ ผมจะอธิบายให้อย่างละเอียดและวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะครับ พี่น้องทุกท่าน สำหรับใครที่เป็นไส้เลื่อนโดยที่ตัวเองไม่อยากไปผ่าตัด แล้วก็ไม่อยากกินยาต้มหรือไม่อยากกินยาเคมี ก็แล้วแต่ท่านจะเลือก ว่าท่านจะเลือกมาทางไหนนะครับ จะเลือกมาทางสมุนไพรหรือเปล่า หรือจะเลือกไปหาหมอนะครับ ไปให้หมอไปให้แพทย์ผ่าตัดออกก็หายขาดเลยก็มีนะครับ ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครกลัวไม่อยากผ่าตัด ฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วก็เอาไปใช้นะครับ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานนะครับ เอาปากกามาจดไว้เลยนะครับ ผมไม่หวงวิชานะครับ ใช้กันมาหลายคนแล้วนะครับ ได้ผลหลายคนแล้วนะครับ พร้อมทั้งคำอธิบาย นะครับ วิธีการใช้นะครับ ผมจะบอกนะครับ ถ้าเจอต้นใหญ่ๆของเขายิ่งดีเลยนะครับ พี่น้อง ไปพ้อต้นใหญ่ๆแห้งดีครับพี่น้อง อันนี้น้อยๆนึงนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อันนี้เห็นบ่ต้นน้อยๆครับ ผมปลูกไว้ปีที่ผ่านมานะครับ อืมที่ดินมันแคบครับพี่น้อง ผมก็เลยจักสิเอาไปปลูกใส่กระปลูกไว้ข้างทางจังซี่เลยนี่ ผมว่าสิถอนเอาไปปลูกไว้กลางโคกกลางป่าที่สาธารณะพุ่นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าผมบ่ได้มี สวนหม่องที่ไปปลูกเนาะครับเนาะ เอานะครับ วิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้นะครับที่จะเอาไปนะครับ ทำให้ไส้เลื่อนนะครับ ดีขึ้นนะครับ หายก็มีนะครับหลายรายแล้วนะครับ ให้เรา เอามีดนะครับหรือพร้านะครับ มาถากเอาเปลือกตรงนี้นะครับถากเอาถากเอานะครับ อืมเอาเปลือกของเขานะครับทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้ได้เปลือกของเขานะครับ แล้วก็นำไปฝนนะครับฟังดีๆนะครับพี่น้องทุกคน นำไปฝน ใส่หินนะครับ จะเป็นกระเบื้องก็ได้นะครับกระเบื้องดินเผายิ่งดีใหญ่เลยนะครับถูกต้องตามตำรามากนะครับ กระเบื้องดินเผาอ่ะ ถ้าไม่มีกระเบื้องดินเผาก็หินฝนสมุนไพรของเรานี่แหละครับ ถ้าไม่มีหินฝนสมุนไพรก็เอาหินลับมีดก็ได้ครับผม แต่ต้องซื้อใหม่ๆนะครับซื้อใหม่นะครับ แล้วก็นำน้ำปูนนะครับ เอาปูนนะครับ เอาปูนที่กินหมากนะครับ ที่เราเคี้ยวหมากคนแก่ไปเคี้ยวหมากเอามาละลายนะครับ ละลายดีๆนะครับละลายแล้วก็ปล่อยไว้สักพักนะครับ แล้ว ปูนขาวนะครับที่เป็นเม็ดขาวๆจะจะลงพื้นนะครับจะลงพื้น แล้วก็จะเหลือแต่น้ำที่ใสๆนะครับให้พูดได้ง่ายครับเหมือนที่เราตักน้ำมาไว้มันตะกอนมันเยอะใช่ไหม เราก็มาตั้งไว้ก่อนให้ตะกอนมันลงซะก่อนพื้นถ้วยนะครับให้มันลงพื้นถ้วย แล้วเราก็เอาน้ำไอ้นั่นมาเป็นน้ำกระสายนะครับ ฝนฝนฝนจนน้ำให้มันข้นๆเลยนะครับ ให้น้ำมันข้นนะครับ ให้น้ำข้นแล้ว น้ำข้นดีแล้วเราก็เอาไปทานะครับ ทาลูกอัณฑะนะครับ ใครที่เป็นนะครับเป็นหนักเป็นเบาก็ตามนะครับทาไปเลยนะครับ เดี๋ยวตัวยาสมุนไพรจะซึมเข้าไปเองนะครับใครที่เป็นไส้เลื่อนนะครับ อาการก็จะดีขึ้นแต่ทาวันหนึ่งนะครับ ต้องประมาณสี่หรือห้าครั้งหรือเป็นสิบครั้งก็ได้นะครับ ทาให้ได้เยอะที่สุดครับ ทานะครับไม่ใช่กินนะครับ เอาไปทานะครับทาลูกอัณฑะวันละสิบครั้งก็ดีนะครับ หรือจะมากจะน้อยก็ดีนะครับ ติดต่อกันสามสิบวันนะครับแล้วให้พี่น้องดูนะครับว่าอาการมันจะดีขึ้นไหมนะครับ ผมว่า สูตรนี้ บ่ขี้ไล่ครับพี่น้อง ปัวคนมาหลายเลยเด้ครับพี่น้องต้นหมักสำโรงต้นใหญ่ๆนะครับ บ่ขี้ไล่แล้วครับพี่น้อง เอาไปปัวกันเลยครับบ่หวงครับวีซ่านี่ แต่ว่า ต้องรู้ว่าวิธีการไปเอายาเนี่ยนะครับสำคัญว่าจะไปเอาอย่างไรนะครับ วิธีไปเอายาผมจะบอกให้ละเอียดนะครับ สมมุติว่า ดวงอาทิตย์นะครับนี่เป็นเป็นกลนะครับเป็นกลเป็นเคล็ดลับนะครับเป็นเคล็ดลับของหมอโบราณ คนที่ไม่มีวิชาอาคมนะครับต้องใช้เคล็ดลับใช้กลนะครับ เขาเรียกว่ากลนะครับไปเอา สมมุติว่าดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางนู้นนะครับอยู่ทางนู้นนะครับ อยู่ทางนู้นแล้วมันจะส่องมาใส่ต้นสำโรงเนี่ย มันจะเป็นเงามาตรงนี้ นะครับให้เรานะครับเข้าไปตรงที่ มีเงานะครับจะด้านไหนก็ตามนะครับให้มีเงาของต้นสำโรงนี้ นะครับไปทับ ให้ทับตัวของเราอยู่นะครับ พูดง่ายๆนะ ให้เงาต้นสำโรงทับคนที่จะไปเอายานะครับ จะเป็นจอบเป็นเสียมเป็นพ้าเป็นมีดอะไรก็ตามนะครับ ที่จะเอาไปถากนะครับเปลือกไม้เนี่ยครับฟันเอาเปลือกไม้เนี่ยครับ ให้กั้นใจเสียก่อนฟันสามครั้งนะครับ ไม่ใช่ไปกั้นใจ ตลอดนะครับพี่น้องกั้นใจตลอดไม่ได้นะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจขาดนะครับพี่น้อง อืม กั้นใจเอามีดฟันเสียก่อนพอเป็นมายากลเป็นกลนั่นแหละครับ ฟันปอกปอกสามครั้งแล้วก็หายใจปกติแล้วก็ฟันเอาเลยทีนี้ครับพี่น้อง ฟันเอาแล้วก็เอาไปทำยาเลยนะครับแต่ผมนี่ผมจะใช้หลายอย่างหลายด้านนะครับทั้งกลบ้างนะครับทั้งมี คำที่ปลุกยานะครับพูดง่ายๆครับตามคำโบราณคาถาปลุกยานะครับให้เป็นสมุนไพรนะครับ แล้วก็จะมีตัวประสานนะครับให้เป็นว่านเป็นยาขึ้นมานะครับเพื่อเข้าไปในร่างกายมนุษย์ แล้วทำงานให้เต็มที่นะครับ อ่านะครับ หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับ ต้นสำโรงนะครับ ต้นสำโรงทำทำแบบวิธีวิธีผมบอกเลยนะครับ ฝนใส่ กับน้ำปูนใสน้ำปูนกินหมากถ้าไม่มีปูนใสเอาปูนแดงก็ได้นะครับ แล้วเอาให้น้ำมันข้นๆแล้วก็เอามาทาตรงลูกอัณฑะ มันจะสามารถ เลื่อนขึ้นได้นะครับนี่คือสรรพคุณของต้นสำโรงที่จริงหลาย อย่างมากนะครับที่การทำงานของเขานี่ เอานะครับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับถ้าพี่น้องไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มานะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพี่น้องทุกท่านที่มารับชมขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำธุรกิจการงานอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ป่าเขียวคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม